Active Scene Impact ปีแล้วเบรกยี่ห้า บอลมัดคือ อาร์ม ลูอิสพีมีเบอร์แคมป์พี่เก่งมีเปเรสอองลีคือเติ้ลพี่บุญมีซีแมนยุงเบิร์กลุยส์มีเวียล่า ทีกมีโอซิลแวนเพอร์ซี่เช็คตังมีลาคาเซตเลโนเปเป้โอบาหลุยเบลลารินพี่บุญมี ซาก้าทีนี่นายรัตมีสมิธโรนัทกรเบเกอร์วิลล่าไบรตันเป็นเลิงเลิศเบอร์ลี่ตัง เลียวมีภูคอมโบ กับโรเบนคอมโบพี่ตีมีเมาส์กับเอบราแฮมกิติพัฒน์มีมาเกเรบาลักอโนกา นรงฤทธิ์มีดร็อกบ้าคอมโบอ่ะตัวประมาณ เจ็ดแปดตัว วิริยะพาเลสเอเวอร์ตันนพพงศ์ซีโบเลสเตอร์ลิเวอร์พูลซูเปอร์สามมีอลิสันโรเบร์สันเฮนเดอร์สัน หนำมี ลานาโอริกิบิลเซอร์วีวีดีนรงฤทธิ์มีสรัสซาลามาเน่เฟอร์มิโนเจมีตอเลส ซัวเรสโอเรนเป็นหนำเช่นการเจอราร์ดคอมโบเป็นเจเกิลบูมทีมีแมนซิตี้แมนยูเนี่ยโดคือบิ๊กกัมปนาทบอสมีกิ๊กสโคเติลมีคันโตนาแอนนี่โคพี่เอิร์ธมีชไมเคิลกับ วานิสรอยชนะบดีมีแกรี่เนวิลกิจจามีเอฟราเบสมีรีโอเควินเดอร์ดีแซมี อาร์ วี พี กับชิชาเติ้ลมีใครว่ามาเซียแรดฟอร์ดมาตา ดีเจมส์วานบิสดาโล เดเกอาเป็นเลียวบอสมีกรีนวูดคอมโบบิ๊กกัมนามีคาโซนอริชเป็นนพงศ์สมนึกมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ฮูรีเหรอเซาสเปอร์เจพี่ลงกดวอตฟอร์ดนัทเวสต์แฮมวูฟคือกฤษณพงศ์ สวัสดีครับทุกท่าน ขอให้ท่านโชคดีใช่วันนี้ร้านเงียบไม่มีคนเลย ขอให้ท่านโชคดีครับ ร้านเคสทั้งหลายราคาแพงมากแล้วอ่ะอันนี้ก็ว่าแพงแล้วตอนนี้ราคาขึ้นอีกอ่ะเอาไม่ไหวอ่ะไม่นับว่ารีดีมันกำลังจะหมดอายุด้วยแต่ว่า เคสมันแพงเกินไป ที่จะเอามาแล้วอ่ะอิมเพคใหม่ก็แพงเกินไป ทุกอย่างราคาขึ้นหมดเลยว่ะ เซ็ง รับคนเข้ากลุ่ม ชิงกาเบรกได้แล้วครับเติ้ลเติ้ลมีการ์ดเกรดกับข้าพเจ้าเพียบเลยชิงได้เลย การ์ดเกรดเติ้ลมีราคา ตั้งเยอะซุปไม่ว่าอะไรหรอก เซ็งเลยอ่ะอิมเพคใหม่อิมเพคเก่าออกมาไม่ได้แล้วว่าแพง ต้องต้อง ถ้าพูดหยาบๆคือต้องพูดว่าแพงเฮี้ยแพงมาก ต้องพูดว่าแพงมาก สวัสดีครับโหน่ง Star Wars โหน่งหลังจากนี้ หลังจากนี้มาเวลก่อนแล้วกันดีไหมเพราะว่ามาเวลแป๊บเดียวหกใบไง ใครที่อยู่ในมาเวลบอกอย่างนี้ดีกว่าครับเมื่อวานทุกถ่ายรายการมาเวลไปกล่องมาเวลที่เปิดวันนี้ไม่มีทางแย่กับเมื่อวานที่เปิดรายการครับเพราะกล่องที่เปิดแม่ง แย่มากครับ ที่เมื่อวานเปิดถ่ายรายการไปมาเวล Black Diamond ถือว่าเป็นกล่องที่แย่มากครับเพราะฉะนั้น ไม่มีทาง แย่กว่ากล่องที่เปิดไปเมื่อวานแน่นอนเอ๊ะ เคสที่ต้องอยู่บนสุดใช่ไหม หรือเปล่าวะ เคสที่อยู่บนสุดปะวะ หรือนี่คือ case hit เลย เฮ้ย นี่ต้องเป็น case hit ดิ My bad ไม่ใช่ปีนี้นี่หว่า ใช่ใช่ลืมไปนึกว่าปีนี้ อันนี้คือกล่องที่บนสุดอยู่แล้วครับ โทษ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  ลืม ลืมปีเนาะ บนสุดต้องเป็นกล่อง แวนไดคลับฮิสพูออนการ์ด รับเข้ากลุ่มหน่อยครับ อ่ะรับให้หนึ่งคนก่อนก็ได้ครับ ก่อน ที่จะเบรกครับ root member request R U D D ไม่เห็นมีเลยอ้อย R U R U D my bad my bad เอาใหม่ รับแล้วครับ แพงสุดมันไม่มีคนเล่นไงเติ้ลไอ้ทำแพงขึ้นมันไม่มีคนเล่นอ่ะ เบอร์รี่เจมส์ทาคาวสกี้ ทับห้าสิบ สี่ห้าห้าสิบเบอร์รี่คือต่างมาโอ้ shit ลืมอะไรรู้ป่ะ ลืม sleeve หรออ๋อมีอยู่แพ็คหนึ่งตรงนี้ โชคดีไม่ต้องลุกไปหยิบใหม่ แชมเปี้ยนมันมีกี่คน ผิดไซส์อยู่ดีแชมเปี้ยนมี เค ดี บี เค ดี บี ซิฟเชนโก คัมปานี วาร์ดี้ โด กิกส์ ซีแมน ปีเตอร์เช็ค ใคร โรเบิร์ตปีเรสป่ะ อาร์ วี พี ชิชา เท่าที่จำได้ เทอร์แคลสกี้ ต่อต่อต่อ สองทับยี่สิบ ลูคฟรีแมนเชฟฟิลด์ เชฟฟิลด์เหมือนจะเป็นหาแล้วสลิปไปไหนแล้วอะ สมนึกเลยมั้งคือคุณสมนึกจะมีเชฟฟิลด์ เออ ลืมทำ shipping post เผื่อใครได้การ์ดวันนี้ให้ส่งพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ จริงๆแล้ว ลืมทำ shipping post เชฟฟิลด์คือสมนึกจริงๆด้วยขอรับ ไม่รู้สิบเก้าคนหรือเปล่าดิจำไม่ได้จริงๆว่ะ เอลกาซีแอสตันวิลล่าทับ หกสิบห้า วิลล่าคือ แอสตันวิลล่าณัฐกรเบเกอร์ สวัสดีครับทุกท่าน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ทับ สี่สิบเก้า เทรนต์ทับสี่สิบเก้า ที เอ เอ อยู่กับเจอราร์ดนี่ก็ต้องเป็น เจเกิลดิ เพราะลิเวอร์พูลไม่เคยได้แชมป์ไงเติ้ล ลิเวอร์พูลไม่เคยได้แชมป์เลยเติ้ลอยากให้พี่ตอบเช่นนั้นใช่ไหม Trent is match worn ขอรับ spot ที่ไม่มีใครอยากได้ครับ on card อเนลกาทับเก้าสิบเก้า กิตติพัฒน์อเนลกา on card ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า มาเกเรเล่บาลักอเนลกากิตติพัฒน์อเนลกา on card นะ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า โอ้ยทำไมนี่มันโยกเยกจังทำไม backdrop มันโยกเยกจัง เปาโลวันโชเป้ ทับสี่สิบเก้ารู้สึกว่าบูมทีมีแมนซิตี้นะ รู้สึกว่าบูมทีมีแมนซิตี้ วันโชเป้ทับสี่สิบเก้า ทำไมมันโยกเยกจังออก backdrop มันหลุดนี่ จีรู กี่เบรกก็มีจีรู แปดสิบทับเก้าสิบเก้า จีรู จีรูคือเรียว นี่เพิ่งกล่องแรกเลยครับ กล่องแรกเลยเพิ่งเปิดไปได้สามลายเซ็น กำลังจะถึง box hit box hit คือ เดลี่อาลีสเปอร์ ทับ สามสิบห้า patch auto เจวิสเปอร์ถ้าซุปจำไม่ผิด J Whispers Player One ไลฟ์สดที่ไหนไลฟ์สดที่ออฟฟิศครับ หนึ่งกล่องผ่านไปไวเหมือนโกหก กล่องล่างสุดคือ case hit พี่เติ้ลถามกะให้ คนตอบต้องเสียใจ เฮ้ย อันนี้ก็แผ่นเงินว่ะ อันนี้ต้องเป็น case hit ด้วยดิ ถ้านี่คือแผ่นเงิน แปลว่าอันนี้คือ silver bar เหรอ yes อันนี้คือ silver bar เฮ้ย เหมือนจะหนักปะวะ เหมือนจะหนักวะ เหมือนจะหนักวะ ไม่หนัก silver ว่ะ เป็น silver ครับ รุยปตริซิโอ วูฟเก้าทับยี่สิบห้า คริสซิโอ วูฟ วูฟก็เป็น spot ท้ายๆที่มีคนเอานะ จำไม่ได้เลยใคร take วูฟไปเนี่ย วูฟก็เป็น spot ท้ายๆกฤษณพงศ์ สวัสดีครับหนึ่ง บริษัทผมทำเกี่ยวอะไร บริษัทผมทำ ประมาณ ห้าหก อย่างครับ ทำทั้ง อีเวนต์ทั่วไป ซึ่งตอนนี้มีโควิดก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ Virtual ช่วงนี้ Virtual Event เยอะครับ นอกจาก Virtual Event ทำนะ มีค่ายเพลงของพี่ชายครับ มีอุปกรณ์ เอานั่นออฟฟิศนั้นอยู่ที่อีกที่หนึ่ง อีกออฟฟิศหนึ่งอยู่ที่ แถวเพชรบุรีทำเกี่ยวกับ ชุดว่ายน้ำขอรับ ทำอยู่ประมาณห้าหกอย่างครับ ที่ออฟฟิศ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนี้เดียวหมดนะ มันมีสองสามออฟฟิศขอรับ ฮ่า Printing plate หน้าเป็นรอยด้วย One of one Norwich Kenny McLean สงสัยผลิต Kenny McLean เยอะไปหน่อย หน้าเป็นรอย ไม่เบรกที่ออฟฟิศอื่น เพราะว่าไม่ได้เข้าที่ออฟฟิศอื่นไงจ๊ะ ใครถือนอริชอะ Kenny McLean Norwich one of one printing plate Norwich คือ แอล เอ็ม เอ็น นพพงศ์ สั่งกล่องเปิดจากไหน เว็บไซต์ทั่วไปครับ ตอบแบบคำบ้านทุดดินนะน่าเกลียดว่ะ เว็บไซต์ทั่วไปจ้ะ เบอร์ลี่ โรบี้เบรดี้ เบอร์ลี่คือตังอะถ้าทุกจำไม่ผิด ทับ หกสิบห้า โรบบี้เบรดี้ หนึ่งทับหกสิบห้า first made อย่างน้อยมี redeem หนึ่งใบนะ โอซิลทับเก้าโอ้ยกล้องมองไม่เห็นนะ ทับเก้าสิบเก้า เมซุตโอซิล ส่งให้พี่บุญซ่อมได้การพวกนี้ โอซิลคือทีค ทีคถือโอซิลสปอต เพลย์วอน รีเดมชั่นเราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เบนเทเก้สามสิบห้าทับสามสิบห้า คริสตัลพาเลส พาเลสคือวิริยะ สามสิบห้าทับสามสิบห้าวิริยะ แมนซิตี้วังซอง กัมปานีทับเก้าสิบเก้าบูมทีวิดแมนซิตี้ไม่เห็นมีแมนยูเลยวะ ไม่มีแมนยูเลยอะ ทับเก้าสิบเก้าจริงๆไม่มีแมนยูเลยอะ บาลักทับเก้าสิบเก้า All Time Legends มิเคลบาลักสปอตที่มีใครเอาเช่นกัน กิตติพัฒน์ฮิตทั้งบาลักทั้งอเนลกาเลยวะ ยินดีด้วยกับกิตติพัฒน์ครับ เก้าสิบหกทับเก้าสิบเก้า วิลเลียมชันใช่ไหม สองพันยี่สิบ Impeccable Impeccable Victory เมาส์ เมาส์ไหม เจ็ด Morgan Gibbs White short print นะแต่ว่ามันเป็น Wolf Not Mount Morgan Gibbs White ไม่รู้ short print ว่ะ แต่ว่า Wolf อะ Wolf คือกิษณพงศ์สปอร์ตที่มีใครเอาเช่นกัน Morgan Gibbs White Last box ทุกคนผ่านไปไวมันโกหก พูเคสฮิตแน่เลยว่ะ มี feeling ว่าพูยังไงไม่รู้ การ์ดตามไหม มันก็มีเหมือนกันนะ มันเป็นพวก Match Attax อะดรีนาลินอะไรอย่างเงี้ย ไมเคิลคีนเอเวอร์ตัน ไมเคิลคีนเอเวอร์ตัน สงสัยเคสสุดท้ายที่เรามีนี่จะ ไม่สวยหรูยังไงไม่รู้ ยังไม่มีแชมเปี้ยนออกเลยครับ สงสัยเคสสุดท้ายนี้ ดูแล้ว จะไม่สวยหรู Printing Plate John Fleck วันวัน เออแต่สีเป็นอะไรไม่รู้ว่ะ สงสัย โดนผลิตเยอะไปหน่อย สีเป็นปื้นเลย เชฟยูจอห์นเฟล็ก Printing Plate วันวัน Top Loader จะหมดว่ะสักครู่นะ สวัสดีครับนัท ดูแล้ว เคสไม่น่าจะสวยหรู ดูแล้วเคสไม่น่าจะสวยหรู แอนดี้เกรย์ pattern อย่างเงี้ยยังผูป่ะวะผูหรือเคนอย่างงี้ดีกว่าเก้าทับหกสิบห้า เก้าทับหกสิบห้าวัตฟอร์ด วัตฟอร์ดเหมือนพี่อลงกฎเลย ใช่ พี่อลงกฎ รู้ว่าพี่อลงกฎจะไม่ฮิตซะแล้ว เก้าทับหกสิบห้า เซอร์โจ เกวโรแมนซิตี้บูมทีป่ะสิบแปดทับเก้าสิบเก้า มอร์แกนกิฟส์ไว้นี่ อาร์ ซี หรือเปล่า น่าจะใช่ป่ะ No idea เลยอะว่า อาร์ ซี น่าจะใช่นะ แมชวอนกุล พอบูมที น่าจะลอนดอนมาดูจาก pattern card แล้วเนี่ย ดาวิดลุยส์ แปดทับสี่สิบเก้า ดาวิดลุยอยู่ใน combo เนี่ยตัง ดาวิดลุย ดูแล้วจะเป็นลอนดอนยังไงไม่รู้ว่ะ ทีรูใบที่สอง ชัวร์เลยสองจีรูเนี่ย London is calling สี่สิบสามทับเก้าสิบเก้า London is calling ชัวร์ สองจีรูเนี่ย โอซิล ทับหกสิบห้า เมซุตโอซิล โอซิลได้ทั้งผ้าทั้งลายเซ็นโอซิลคือทีกป่ะใช่ ยี่สิบเจ็ดทับหกสิบห้า Player one เห็นสีก็รู้แล้ว Victory Victory ก็มีคนเดียวเด ใช่ปะ เอ๊ะภูมี Victory ไม่ใช่ภู Victory มันต้อง on card นี่หว่า Harry Kane Victory ทับ ยี่สิบห้า Harry Kane Victory ทับยี่สิบห้าแทบไม่มีสีแดงเลย Amazingly มีแต่ London and สีน้ำเงิน ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า Victory หมดจบ ไม่มีแล้ว unless อยู่ดีราคาลงแบบฟุกๆซึ่งราคาไม่น่าลงนะทุกท่าน ไม่มีแมนยูสักใบเลยถูกต้องครับ ไม่มีแมนยูสักใบเลย บ่มีแมนยูสักใบเลยลิเวอร์พูลซัวเรสยังไม่มาเลย อย่างรวดเร็ว plate เป็นไมเคิลคีนกับทาคาวสกี้เอเวอร์ตัน and เบอร์ลี่ base card ทับหกสิบห้ามีแอนดี้เกรย์วอตฟอร์ดโรบี้เบรดี้เบอร์ลี่แล้วก็เอลกาซี่แอสตันวิลล่า ไม่ไม่มีปัญหาเติ้ลเติ้ลมีการ์ดเกรดอยู่กับพี่อยู่แล้ว พี่ขอการ์ดเกรดบางใบนั่นเองทับยี่สิบลูคฟรีแมนเชฟฟิลด์ ถ้ามีโอซิลทับเก้าสิบเก้า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทับสี่สิบเก้า กุลทับเก้าสิบเก้า เคสนี้มี เค ดี บี มาช่วยนะ เคสนี้ไม่มีอะไรช่วยได้ แผ่นเงินเป็นหลุยส์แพทริซิโอวูฟ This is my last one, man. Last one because no one was buying and then I was buying and then they jacked up the price probably fifty percent, not maybe not fifty, but they jacked it up thirty-five to forty percent all of a sudden per box, that is. No one was buying and somebody jacking up all the prices. One oh one มีสองใบ Kenny McLean กับ John Fleck one oh one. As soon as we buy, they jack up the price, man. As soon as someone buys, they jack up the price. จีรูมีสองใบ both to ninety-nine สี่สามเก้าสิบเก้ากับแปดสิบเก้าสิบเก้า patch auto ทั้งคู่ เคสฮิตคือแฮร์รี่เคนครับ Redemption uh, Victory Morgan Gibbs White Wolves. That was a one Chope ทับสี่สิบเก้า forty-nine Man City Boom Palace วิริยะ เบนเทเก้สามสิบห้าทับสามสิบห้า That was a Dele Alli Patch Auto ทับสามสิบห้า Can't buy anymore, they jacked it up. Typical. ทับเก้าสิบเก้า One Song Company All Time Legends also ทับเก้าสิบเก้า Ballack All Time Legends. It was a Anelka ทับเก้าสิบเก้า on card Canvas Creations มี โอซิลทับหกสิบห้า Dual Patch Auto ดาวิดลุยส์ ครับ สี่สิบเก้า Indelible Ink and Harry Kane Victory Signatures ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า That was Impact.